สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดโรมเผยก้าวไกลลับมีดพร้อมเตรียมซักฟอกทุกวันชี้แม้เสียงแพ้ในสภาแต่ประชาชนรับไม้ต่อสนามเลือกตั้งเตือนสอสอถ้ายังอุ้มประยุทธ์และประวิทย์หมดสิทธิ์เข้าสภาแน่สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเนื่องจาก y o u t u b e มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวันทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ชื่อ Inside News ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างหรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ